สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ
รู้ไหมว่าเมฆเป็นแลนแห่ง
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ
รู้ไหมทำไม
กปร.
จึงเต็มท้องฟ้า
กับงานของในหลวง
รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่ประวัติศาสตร์ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชุมชน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ นำประชาชนรอบพื้นที่ศูนย์กว่าพันคน พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกปร.ร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการจุดเทียนถวายเป็นราชสักการะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกร